ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพฤษภนะคะ ช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าสิงหาคมนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีพฤษภนะคะ หรือท่านใดที่อยู่ในลัคนาราศีพฤษภ ก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เช่นกัน อันนี้สับไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราจะดึงไพ่ออกมาทั้งหมดสามใบนะคะ ค่ะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพฤษภนะคะ ช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าสิงหาคมนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีพฤษภนะคะ หรือลัคนาราศีพฤษภก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เช่นกันนะคะ ชาวราศีพฤษภได้ไพ่ เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยนะคะ Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ เก้าเหรียญ ชาว ไพ่เจ็ดถ้วยนะ เจ็ดถ้วย อันนี้คือการจินตนาการ การเพ้อฝัน การอะไรที่แบบ เกินความเป็นจริง ไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการอะไรที่เกินความเป็นจริงนะคะ Wheel of Fortune นะคะ พลิกล็อกเจริญรุ่งเรืองมั่นคงร่ำรวย นะคะ Nine of Pentacles เก้าเหรียญนะ ความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยสุขสบายนะคะ ชาวราศีพฤษภ นะคะ คือ เหมือนไพ่กำลังบอกว่าถ้าใครที่กำลัง มีโปรเจกต์มีโครงการเกี่ยวกับงานธุรกิจการเงิน หรือเรื่องใดๆก็ตามนะคะ เขา บอกว่าท่านอย่าไปเพ้อฝันไปจินตนาการมาก ให้ท่านลงมือทำเป็นหลัก ลองทำเลยค่ะ ลองทำลุยเลยนะคะ ไม่ต้องไปวาดแผนวาดวิมานไว้สูงมากจนเกินไป ใช้หลักความเป็นจริงทำ นะคะ ถ้าบางบางท่านเหมือนพะวงอยู่ในกับจินตนาการความเพ้อฝันของตัวเองอยู่ โอกาสที่มันจะสำเร็จมันจะมีน้อย แต่เมื่อไหร่ที่ชาวราศี พฤษภนะคะ ลงมือลุยทำจริง ท่านจะมองเห็นปัญหาอุปสรรค แล้วก็แนวทางโอกาสที่ดีในการแก้ไขพัฒนาปรับปรุง ในหน้าที่การงานในธุรกิจในโปรเจกต์โครงการนั้นนะคะ ย้ำว่าอย่าอย่าจินตนาการอย่าเพ้อฝัน เน้นที่การลงมือ เป็นหลักลงมือทำเป็นหลักนะคะถ้าท่านลงมือทำปุ๊บดวงชะตาท่านจะพลิกล็อก พลิกล็อกนำไปสู่สิ่งดีๆโอกาสที่ดี ใครที่ นะคะบางคนนะบางคนที่กำลังเรียกว่าอะไรอยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะเปลี่ยนงานนะคะ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนงานคุณอย่าไปคาดหวังว่าข้างหน้า มันจะสวยหรู มันจะสวยหรูมันจะราบรื่นเงินเดือนจะเยอะอะไรนู่นนี่นั่นมันจะดีกว่าที่เดิมอะไรเงี้ยเยอะแยะอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งไปคาดหวัง ให้คุณไปสัมผัสเรื่องจริงก่อนนะคะอะไรเงี้ยถ้าใครคิดจะเปลี่ยนงาน ถ้าคุณมีโอกาสคุณลองไป ทำงานที่นั้นสักวันสองวันดูอาจจะลางานที่เก่าไปถ้ายังไม่อยากให้ที่เก่ารับรู้อะไรรับทราบว่าจะเปลี่ยนงาน แล้วก็ขอไปลองทดลองงานสักวันสองวันที่ใหม่ดู แล้วก็นำมาพิจารณาแล้วก็เปรียบเทียบ นะคะถ้าคุณรู้สึกว่าอ่าที่คุณคิดไว้กับที่ทำมันไม่มันไม่สอดคล้องกัน คุณจะมีวิธีปรับปรุงปรับเปลี่ยนแปลงยังไง คุณคิดว่าอ่ะตรงเนี้ยอย่าเน้นที่วางแผนเน้นการลงมือทำมันมีโอกาสสำเร็จคุณก็ย้ายได้แต่ถ้าคุณบอกว่าที่เก่าดีกว่าปรับปรุงพัฒนาที่เก่าให้ดีกว่าอะไรเงี้ยก็ได้นะคะเลือกแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวคุณเอง อริยบทสิ่งที่พบสิ่งที่เจอแต่ละคน ไม่เหมือนกันนะคะแต่เราจะพลิกแพลงและ พลิกแพลงและพัฒนาปรับปรุงมันได้อย่างไร นะคะในเรื่องหน้าที่การงานธุรกิจโปรเจกต์โครงการ ชาวราศี พฤษภย้ำแค่ว่าคุณอย่า เรียกว่าอะไรอย่าโอเวอร์ <laughs> อย่าคิดอย่าโอเวอร์อย่าจินตนาการโอเวอร์เกินไปแค่นั้นแหละหัดลงมือพอลงมือทำปุ๊บคุณจะรู้ ว่าคุณจะทำไงชาวราศีพิจิกเอ่อชาวราศีพฤษภมีโอกาสพลิกล็อกในเรื่องหน้าที่การงานธุรกิจโปรเจกต์โครงการนะบางคนไปเสนองานเสนอโปรเจกต์โครงการไว้นะคะ คิดว่าอาจจะไม่ได้ก็มีโอกาสพลิกล็อก พลิกล็อกที่จะได้ที่จะสำเร็จที่จะสมหวังนะคะใครที่จะติดต่อประสานงานดีลธุรกิจ นะคะต่างๆไว้นะคะท่านก็คิดว่ามีโอกาสที่จะไม่ได้ แต่ก็มีโอกาสพลิกล็อกสมหวังได้เช่นกัน นะคะสิ่งที่คาดหวังที่ปรารถนา ล่ะถ้าความคิดท่านในลักษณะที่แบบว่าอืมคงไม่ได้แล้วแหละช่างมันเถอะอะไรเงี้ยท่านจะได้มันจะพลิกล็อกได้ไม่ว่าเรื่องใดก็ตามนะคะแต่ถ้าท่านคาดหวังมากอยากได้มากเนี่ยท่านจะไม่สมหวังนะชาวราศีพฤษภในเรื่องหน้าที่การงานการเงินธุรกิจหรือแม้แต่บางครั้ง บางครั้งนะท่านยื่นกู้เงินนะคะท่านก็คิดว่าเขาจะปล่อยตามท่านที่ท่านขอ นะคะถ้าท่านคิดว่าเขาจะปล่อยตามที่ท่านขอท่านจะไม่สมหวัง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านยื่นกู้ไปแล้วบอกแล้วแต่เขาจะให้ นะท่านก็ตั้งเป้าไว้ประมาณนี้แหละได้เท่าไหร่ก็เอาได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนั่นน่ะจะได้ <laughs> แต่ถ้าคาดหวังเยอะจะไม่ได้จะเป็นลักษณะประมาณนั้นนะคะชาวราศีพฤษภดังนั้นทำอะไรก็ตามเน้นที่ลงมือทำจริงปฏิบัติจริงแล้วก็มุ่งมั่นภาคเพียร จะสำเร็จจะพลิกล็อกนะคะรุ่งเรือง โชคลาภร่ำรวยชาวราศีพฤษภมีโชคลาภทางการงานการเงินธุรกิจอยู่ นะคะ แต่แค่ว่าบุญบารมีของใครจะเยอะบุญบารมีเยอะก็พลิกล็อกเยอะบุญบารมียังไม่ถึงเกณฑ์มากก็อาจจะพลิกล็อกนิดหน่อยแค่นั้นนะคะในเรื่องการเงินย้ำแค่ว่าอย่าไป อย่าไปคาดหวังอะไรมากถ้าไม่คาดหวังแล้วจะได้อะประมาณเนี้ยลักษณะประมาณนี้นะคะชาวราศีพฤษภ การเงินการเงินชาวราศีพฤษภ ถ้าคุณคาดหวังคุณก็จะไม่ได้เหมือนกัน <laughs> มันก็จะวนกลับมาอีกแหละ นะคะคุณเช่นคุณไปลงทุนหรือไปติดต่อค้าขายใดๆก็ตามหรือนะคะ ทำธุรกิจคุณคาดหวังว่าเฮ้ย งานนี้โปรเจกต์นี้คุณต้องร่ำรวยมั่นคงคุยรายได้ผลตอบแทนมหาศาลแน่นอนถ้าคุณคาดหวังอย่างนั้นมันจะตรงมันจะไม่ได้ <laughs> มันจะไม่ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่บอกอืมคุณจะตั้งหน้าตั้งตาทำให้มันดีที่สุดได้แค่ไหนก็เอา ได้แค่ไหนก็เอาไปแค่นั้นก่อนมันจะพลิกล็อก ได้แบบมหาศาล ได้แบบเยอะแยะได้แบบเข้ามามากมาย นะคะในเรื่องการเงินชาวราศี พฤษภส่วนใครที่ทำงานนะบางคนทำงานแล้วก็หวังค่าคอมมิชชั่นนะค่า service รายได้พิเศษอื่นๆเนี่ยถ้าคุณถ้าคุณคาดหวังว่าเฮ้ย ที่ผ่านมารู้สึกว่ายอดขายยอดนู่นนี่นั่นดีขึ้นรายได้ต้องมีเพิ่มมากขึ้นเท่านู้นเท่านี้แน่นอนเลยถ้าคุณจินตนาการไว้ก่อน มันก็จะไม่ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณบอกว่าได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละมันจะพลิกล็อกได้แบบเกินคาดอะไรประมาณนี้นะคะในเรื่องการเงินการเงินจะ สถานการณ์การเงินของชาวราศี พฤษภจะดีขึ้นพลิกล็อกไปสู่ความร่ำรวยร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งมากนะคะตราบใดที่คุณไม่เพ้อฝันมากจนเกินไป คุณมีโอกาสพลิกล็อกร่ำรวยโชคลาภทางการเงินจะเข้ามาเยอะนะคะชาวราศีพฤษภ ส่วนเรื่องความรัก ความรักนะคะ คือบางครั้งคุณคิดอะไรอยู่ในใจอะนะคะ ไม่ว่าคบกันเป็นแฟนหรือแต่งงานแล้วอะ คุณต้องสื่อสารออกไปให้ชัดเจนนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ คุณต้องสื่อสารออกไปให้ชัดเจน ถ้าคุณไม่สื่อสารเขาจะคาดเดาไม่ได้ว่าคุณต้องการอะไร คุณอยากได้อะไร ในความรักความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าคุณจินตนาการเพ้อฝันอย่างเดียวแล้วไม่พูดไม่สื่อสารออกไป เขาก็จะไม่เข้าใจ เขาก็จะตอบสนองสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณปรารถนาไม่ได้ในความรักความสัมพันธ์นะคะ อย่าไปคาดหวังอะไรกับคู่ของคุณมากจนเกินไป ถ้าคุณคาดหวังแล้วคุณจะผิดหวัง ดังนั้นคุณถ้าคุณอยากได้อะไรคุณทำตัวแบบนั้น คุณอยากให้เขาเอาอกเอาใจ take care ดูแลดี คุณก็เอาอกเอาใจ take care ดูแลเขาดี เขาก็จะกลับมาดูแล take care คุณดีเช่นกันนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ อย่าไปคาดหวังว่าถ้ายิ่งยิ่งใครก็ตามที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำงานเยอะนะ เราทำนู่นทำนี่ภาระหน้าที่เยอะค่ะสำหรับเรื่องความรักก็จะประมาณนั้นนะคะ ดังนั้นคุณอยากได้อะไรในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ให้คุณทำตัวแบบนั้นแล้วคุณจะได้สิ่งนั้นตอบแทนกลับมาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ที่ไม่ว่าในลักษณะแฟนหรือแต่งงานแล้วก็ตามนะ อย่าไปคาดหวังมากจนเกินไปจินตนาการโอเวอร์มากเกินไปไม่ดีนะคะ จะไม่สมหวังจะไม่ผิดหวัง ทำให้ความรักความสัมพันธ์มันแบบเรียกว่าอะไร ไม่มีชีวิตชีวา เบื่อหน่าย จืดจาง หรือบางครั้งอาจจะนำพาไปซึ่งการทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ส่วนคนโสด คนโสดนะคะ คนโสดที่ให้ให้ชาวราศีพฤษภดูนะคะ ถ้าคนคนโสดบางคนเขาเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งจากตัวคุณหรือเปล่านะคะ ชาวราศีพฤษภดูดีๆ เขาเข้ามาบางครั้งเขาเข้ามาในรูปลักษณะที่แบบว่าหลอกล่อให้คุณมองว่าเออเขาดูภูมิฐานเขาดูมั่นคงเขาดูร่ำรวยเขาดูซื่อสัตย์จริงจังในความรักความสัมพันธ์ คนที่เข้ามาแบบนี้ให้คนโสดชาวราศีพฤษภนะคะ ดูนานๆ อย่าเพิ่งไว้ใจ อย่าเพิ่งไว้ใจนะ เปลือกนอกเขาอาจจะห่อหุ้มด้วยเพชรพลอยทองคำ แต่ข้างในเขาอาจจะซ่อนอะไรไว้ก็ได้นะคะ อย่าเพิ่งไป ไปเชื่อตามที่เห็นมาก ใช้เวลาพิสูจน์กันให้ยาวนานนะคะสำหรับคนโสด นะคะคนโสดมีโอกาสที่จะเจอเนื้อคู่ด้วย นะคะ Wheel of Fortune สื่อสารถึงเนื้อคู่นะคะ แต่จะมาพร้อมกับ เนื้อคู่มาพร้อมกับคู่กรรมนะคะ คุณจะได้เจอใครอ่ะคุณจะรู้ตัวเองนะคะ คุณมีโอกาสได้เจอทั้งเนื้อคู่และก็คู่กรรมนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ชาวราศีพฤษภสำหรับคนโสดดูดีๆใช้เวลาให้นานอย่าไปรีบร้อนในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าใครที่เจอเนื้อคู่เวลามันจะหมุนเวียนนำพาคนที่ดีมาชะมาให้เจอในจังหวะที่มันใช่ในโอกาสที่มันใช่ นะคะหลายสิ่งหลายอย่างมันจะคลิกล็อกลงตัวกันในเรื่องความรักความสัมพันธ์ เข้ากันด้วยดีพูดกันได้ด้วยดีนะคะรู้สึกว่าแนวทางการใช้ชีวิตก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน นะคะแต่ก็ระวังในนี้อาจจะแทรกมาด้วยคู่กรรมเจ้ากรรมนายเวรก็มีโอกาสแทรกมาเหมือนกันดังนั้นสิ่งที่จะพิสูจน์ได้ว่า คนนี้ใช่หรือไม่ใช่สำหรับชาวราศีพฤษภต้องใช้เวลาเท่านั้นเพราะว่าคนที่เข้ามาหลอกหรือหวังผลประโยชน์เขาก็มาในลักษณะคู่บุญบารมีของคุณแต่แฝงไปด้วยผลหวังสิ่งที่คาดหวัง นะแฝงไปด้วยสิ่งที่ไม่ดี นะหรือบางคนเขาเข้ามาด้วยความซื่อสัตย์จริงใจจริงนะ แต่ก็ต้องใช้เวลาพิสูจน์เช่นกันนะคุณจึงจะตัดสินใจแยกได้ว่าอันไหนคนที่น่าจะเป็นคู่บุญเราอันไหนน่าจะเป็นคู่กรรม <laughs> นะคะเลือกดีๆในความรักความสัมพันธ์ โชคชะตาจะนำพาหมุนเวียนคนทั้งคนดีและคนไม่ดีเข้ามาในช่วงจังหวะที่ใกล้เคียงกัน ดูดีๆนะคะชาวราศีพฤษภโดยเฉพาะคนไหนที่คุณมองว่าเออเหมือนเขาโสดจริงอะไรเงี้ยบางครั้งเบื้องหลังเขาอาจจะมีคู่มีสามีมีภรรยาอยู่แล้วถ้าคุณรู้สึกถ้าคุณเห็นชัดเจนว่าจริงใช่ให้จบความสัมพันธ์นั้นอย่าไปต่อ ถ้าถ้าคุณดึงไว้รั้นไว้มันก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณมันจะไม่มีความสุขในความสัมพันธ์นี้นะแต่ถ้าคุณเจอคนที่เป็นคู่บุญคู่บารมีคนที่ใช่ จะนำพาไปซึ่งความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงด้วยกันนะคะคลิปนี้ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะหมั่นทำบุญทำทานรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธินะคะโชคชะตาจะนำพาหมุนเวียนแต่สิ่งที่ดีมาให้ชีวิตคุณทั้งเงินทองความร่ำรวยนะคะขอให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ